เดี๋ยวเขาวายนั่นรู้เลย เอาไปนอนมาแล้วกันครับ แล้วก็ไปเอาหมีมา
ได้หรอก็
ไม่เอานี้ป่ะจะตั้งมานะ
โตหมี
ได้ไม่ไหวละ ได้ไหวละ บอลเลยครับ
รวมหมดเลยยังไม่หมดเลย
ฮะ ยังครับ
คือนิดแค่
ลองข้าวมันหน่อย ที่เราข้าวไปเลยไอ้คนน่ะเดี๋ยวข้าวมัน
หาจุดล้อแล้วหาจุดล้อที่ไปแจกในเที่ยวนี้ใช่ไหม
ไม่แจกตรงนี้ แต่ไม่เรือไม่ลงเลยไปตามตัว
พิธีกรให้หน่อย
ตอนได้มีได้ตอนได้แบบนี้ตอนเลย
โอ้ยคนก็ไม่อยู่เลยนะโอ้ย
ตอนไปเลย ตอนได้
ไม่ถึงบอกมันเขา
พี่ต้องการเป็นพิธีกรไหมอ่ะเดี๋ยวให้เราพิธีกรให้ พี่ ให้น้องเป็นพิธีกรถูให้
เอาว่าพี่ครับ
เอาเดี๋ยว
พาเจนขับไปเลยลงมัน
เอาเข้าในไปเลย
มาขับไปนั่นแล้วไปในรถนั่นเลย
มาแล้วนะ ลงซื้อยัง ไม่เอา
มาก้าวเยอะยังมาก้าวลงมา นี่โอเคมาบอกมันหน่อย
เอามาครับตัวนี้ ตกโก้ตกโก้
เคยขออย่างนี้กูครับเพลงนี้
เอาหน้าแล้ว
ไม่ป่านนี้ไม่ดีว่าพี่ออด เอาผู้ใหญ่บอย เอาผู้ใหญ่บอยให้ผู้ใหญ่บอยครับ เอาผู้ใหญ่บอยครับ โอเคครับ โอเคครับ โอเค เอาคนละชุดกำลังใจเอา ไม่ต้องลงอ่ะโอเค ครับ เป็นกำลังใจให้นะเล็กน้อย โอเค เอามาเลยเร็ว ไอ้ว่างโอเค ไปโอเค โอเค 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 อยู่ไหนนะ ครับโอเค โอเคครับ เรียบร้อย อุทกภัยในส่วนของจังหวัดชุมพร อำเภอหลังสวนพะโต๊ะละแมสวีบางส่วนนะครับ แล้วก็พี่น้องผู้เลี้ยงไก่พื้นบ้าน ก็ได้รับความเดือดร้อน ตอนนี้ท่านสสสุพลจุลใสหรือสสลูกช้าง ผมสสลูกหมี และก็มีกำนันพีระเดชเพชรโสม และก็ทีมงานสจมโนสว่างศรีเพื่อที่บรรเทาความเดือดร้อนให้กับ ผู้เลี้ยงไก่นะครับ แต่ละค่ายเพราะว่า น้ำท่วม เราช่วยกันการเบื้องต้นเอาถุงยังชีพเอาน้ำมาช่วยนะครับ แล้วก็ ในส่วนของพี่น้องประชาชนก็ เราได้ประสานไปเพื่อให้ทำหนังสือ ผ่านอบต.และก็ผ่านเทศบาลส่งมายังอบจ.นั่นมันเป็นภาคส่วน แต่ในส่วนของพวกผมนั้นก็ได้รวบรวม ถุงยังชีพช่วยเหลือ ผู้เลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับ ประมาณ เกือบ150 ครัวเรือนครับ ในเบื้องต้นเฉพาะ กลุ่มผู้เลี้ยงไก่นะครับ ประมาณ150ค่ายนะครับ เราช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้น เพราะว่าที่ผ่านมาก็มีโควิด แล้วก็ประสบปัญหาน้ำท่วม แล้วก็ อย่างน้อยเราก็ได้ มีส่วนหนึ่งในการช่วยเขานะครับ
เดี๋ยวผมขอสัมภาษณ์ท่านสสลูกช้างหน่อยครับในฐานะเจ้าของพื้นที่ ตอนนี้เห็นว่าหลังสวนเนี่ยยังน้ำดูยังไม่ลดภาวะลงมาเลย
ก็มีอยู่ รู้สึกว่ามีพอแดงนะแล้วก็มีบางมะพร้าว แล้วมี แหลมทรายบางส่วนเพราะน้ำ ถ้าน้ำทะเลหนุนเนี่ย คงจะยังไม่แห้งแต่ถ้าน้ำทะเลไม่หนุนน้ำก็จะลงหมดเพราะน้ำมันไปขังอยู่ข้างล่างอยู่แล้วแต่พอฝน
เฉพาะในพื้นที่เทศบาลหลังสวนเนี่ยเห็นว่าน้ำล้นบ่ามาเยอะมาก
เข้าไปผมก็ไม่เป็นน้ำหลากถึงเวลามันก็น้ำก็ลงหมด
อืม
เทศบาลไม่นานครับไม่นาน
อืม
ตอนนี้ก็คาดถามว่าฝนตกตั้งแต่ตอนเช้าจากวัดโต๊ะ
ครับ
แล้วก็ทางหลังสวนถ้าตกอย่างนี้อยู่สัก เป็นวันนะคงจะท่วมอีกแต่ถ้าสักเที่ยงบ่ายๆฝนแรงน้ำก็จะลงตามปกติก็คงจะไม่ท่วม
จากที่ลงพื้นที่มาแล้วเนี่ยเราได้มีการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เบื้องต้นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ก็มีหลายพื้นที่ ทำข้าวกล่องอาหารกล่อง แจกชาวบ้านผมก็ได้มีโอกาสให้มอบข้าวสารแล้วก็ให้ปัจจัยไปบ้าง ทุกพื้นที่ที่เขาทำเกี่ยวกับข้าวกล่อง ส่งให้พี่น้องประชาชนก็ตอนนี้ผมก็ทำไม่ได้ทำเองปีนี้ก็ไม่ค่อยสบายเลยไม่ได้ทำ แล้วก็ได้สนับสนุนข้าวสารกับเงินบางส่วนให้เขา
ขอบคุณมากครับ
ผมขออนุญาตเสริมนิดหนึ่งนะครับ ในตอนนี้นะครับในผู้กลุ่มผู้เลี้ยงไก่พื้นบ้านนะครับก็ มีวันนี้นี่ก็กำนันเจ้าของพื้นที่กำนันวิมลเกิดเขาทะลุนี่ก็กำนันพีระเดชเพชรสูงเป็นกำนัน อยู่ตำบลท่ามาทา คือพวกเราเป็นชมรมผู้เลี้ยงไก่พื้นบ้านซึ่งได้สร้างเงินให้กับจังหวัดชุมพรปีผมว่าเป็นร้อยล้านนะเพราะว่ามีการเลี้ยงไก่ชน เราก็รู้แล้วสืบสานเจตนารมณ์มาตั้งแต่สมัย สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะครับเพราะฉะนั้น เราก็มีไก่ พันธุ์ดีๆที่ว่า คน เข้ามาซื้อเยอะนะครับมาเลก็มาซื้อ เขมรก็มาซื้อตัวหนึ่งเป็นหลัก 50,000 60,000 นี่คือสิ่งที่พวกผมจะต้องเพื่อส่งเสริม เราอย่าคิดว่าเป็นเรื่องของการพนันแต่เป็นอาชีพ คนเลี้ยงมาตั้งแต่รุ่น ปู่รุ่น
ปวดวิญญาณ
บรรพบุรุษมาแล้วเพราะฉะนั้นเราเนี่ย พยายามปรับปรุงพันธุ์ไก่พื้นบ้านให้ แข็งแรงแล้วก็เพื่อ ส่งเป็นเศรษฐกิจด้วยนะครับสร้างเศรษฐกิจความเข้มแข็งของชุมชนเพราะฉะนั้น ตอนช่วงโควิดเนี่ยก็ลำบาก ผู้เลี้ยงไก่ก็ลำบากเพราะไม่มีใครมาช่วยเหลือมาดูแลมีแต่พวกเราที่ช่วยดูแลกัน
การเลี้ยงไก่นี่ถือว่าเป็นภูมิปัญญาหนึ่งของประเทศไทยหรือของชุมชน
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เราสามารถสร้างมูลค่าได้หลายร้อยล้านอย่างที่ท่านว่านะครับ
ครับ ใช่ครับแล้วก็วันนี้ไก่เนี่ย แต่ละค่ายเนี่ยก็มีคนเลี้ยงไก่มีมันเป็นห่วงโซ่ ในการ
ท้องถิ่นไป
ท้องถิ่นไปเพราะฉะนั้นก็ ผมก็ อยากบอกพี่น้อง ทั้งหลายว่า ชมรมผู้เลี้ยงไก่เนี่ยสร้าง มูลค่าให้กับจังหวัดชุมพรปีละเป็นร้อยล้านนะครับบางคนก็ เลี้ยงเพื่อเป็นการค้าขายเลยนะผสมขายตัวหนึ่ง เป็นถ้าไก่หนุ่มๆก็ตัว 5,000 ไม่ต้องดูด้วยว่าเก่งไม่เก่งเหมาเลย เพราะฉะนั้นก็ต้องผมเห็นว่า เดือดร้อนก็เลย เราก็ช่วยเป็นการเบื้องต้น แล้วก็ขอเชิญชวนนะครับในงานเทิดพระเกียรติ ประมาณ กลางเดือนธันวา ก็จะมีการประกวด ไก่พื้นบ้านไก่สวยงาม ก็ขอเชิญชวน
งานนะ
ใช่ครับใช่ครับส่งเสริมการท่องเที่ยวของจังหวัดชุมพรไปด้วยนะครับ
นี่เรื่องน้ำท่วมแล้วก็ชาวบ้านยังเดือดร้อนเหมือนกันนะ มาช่วยเหลืออยู่เดือดร้อน
ช่วยครับช่วย ครับ ขอบพระคุณมากครับครับ ต้องตอนนั้น